สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมีสวัสดีครับพี่พี่
สวัสดีครับผม
ครับเราเติมมอเตอร์คาร์
ครับผม
อ่า วันนี้มี อะไรคุณหมียังไง
สี่สี่ล้อครับ เอ็น เค อาร์
เนี่ยท่ามกลางสายฝนนะพี่พี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนเนี่ยโอ้โห เมื่อวานนี้ก็ถ่ายพี่พี่มากับน้องแหม่มเปียกหมด เอาวันนี้เอาใหม่คุณหมี
เอ็น เค อาร์ ครับ
อันนี้เราไม่กลัวแล้วคันนี้ในร่ม เอ็น เคอาร์
สีน้ำเงิน
รถประกอบ
รถประกอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรง
โอ้ทะเบียนสวยด้วยว่าคุณหมีเว้ย
ว้าว
ถ้าเป็นสองสามสี่แจ๋วเลยเนี่ยพี่ อ่ะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องตัวรถนิดนึงนะครับ เอ็น เค อาร์ หกหก อี นะเดี๋ยวผมดูรหัสคัสซีให้พี่ๆแป๊บหนึ่ง หกหก อี ครับผม อ่า เครื่องอะไรเนี่ยร้อยยี่สิบมั้งเนี่ยคันนี้ใช่ป่ะ
ร้อยยี่สิบครับร้อยยี่สิบใช่
ใช่ป่ะคุณหมี
ใช่ครับ
สีน้ำเงิน สวยสวย นี่สวยจริงๆด้วย แต่ผมไม่ได้ทำอะไรนะพี่ๆซื้อมาคันนี้ดวงดีสภาพดี
ได้ล้อผ่า
ล้อผ่าหลังคาผ่าป่ะ
หลังคาสวยเลยใหม่ๆเลยครับ
หลังคาไม่ผ่านะโอ้หลังคานี่อย่างกับรถไม่ได้ใช้นะคุณหมีนะ
ไม่ผ่าครับ อลูมิเนียมยังใช่ มันสวยมากไม่ใหม่ครับ
นี่ เออใหม่เลยครับพี่ๆหลังคานี่หลายตังค์
ต้องมีเลขสามอ่ะ ถ้าไปทำถ้าสั่งทำก็ต้องมีเลขสามอ่ะ
ฮะ สามพันเหรอ
สามหมื่น
อ๋อ
อืม
เอ้า แล้วยังไงต่อคุณหมีกระบะไม้คาโก้
ใช่ครับ
ยาวเท่าไหร่
สามเมตรสามสิบ
ชัวร์ว่าคุณไม่มีอุปกรณ์นะเนี่ย สามเมตรสามสิบพี่ๆผมวัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วจริงๆผมถ่ายตั้งแต่เมื่อวานแล้วกับน้องแหม่มแต่ว่าฝนมันตกพี่ๆก็เลยหนี
ผมคำนวณจาก
ก็เลยหนีฝนก็เลยไม่ได้นี่ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะพี่ๆนะ คันนี้พร้อมดีนะคุณหมีนะ
ครับ
เราไม่ได้ทำด้วยนะคันนี้ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ครับ
จอดเลย
อย่างนี้เลย
โอ้โหพี่ๆดูหลังคานี่
มาดูหลังคาก่อน
ถ้าผมบอกว่าผมต่อให้พี่ๆใหม่พี่ๆเชื่อผมป่ะ นี่ดูดิยังไงซื้อรถที่ผมเป็นหลังคาใหม่นะพี่ๆนะทำไปเล่นมา เฮ้ยใหม่จริงนะคุณหมี
สวยสวย
ใหม่ไม่ได้ใช้เลย
ใช่
นี่นี่นี่พี่ดูสีเนี่ย ไม่ใช้เลย เราต่อให้ลูกค้าใหม่อะคุณหมี
อ๋อ มันมากับลูกค้าอย่างนี้เลยครับ
เฮ้ยเราคุณพูดอย่างนี้มันก็ไม่ได้ราคาดิ
เราเราเราขายตามความจริงครับผม
แทนที่
ดูพื้นดูพื้นครับผม
เฮ้ย
ไม้โอ้โห อย่างสวยเลยอะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องลงก่อนมันลงยากก็ด้วยพี่พี่อ่า
พอรถมันมีหลังคาไงไม้มันก็เลยโอเคอะ
อ่า อ่าลงแล้วลงแล้วโอเค อ่าคันที่แล้วก็มีหลังคาคุณหมีผุยับเลยพื้น
เขาเพิ่งเขาเพิ่งใส่หลังคา มันรถมันมีหลังคาแล้วเพิ่งมาใส่ครับอย่างนั้น
อันนี้เราไม่ได้ทำใหม่ให้ลูกค้าไม่ใช่นะ
ใช่ครับ มาอย่างนี้เลยใช่ครับ
มางี้เหรอเฮ้ยมันก็ไม่ได้ราคาเดี๋ยวว่าคุณหมี เอ้คุณเนี่ย
เราไม่เคยขายแพงอยู่แล้วครับ
เออเราเราขายมาตรฐานอยู่แล้ว
มาตรฐานครับ
จองทุกวัน
ใช่ครับ
พี่ๆครับต้องขอโทษนะเดี๋ยวผมบอกก่อนพวก เอ็น แอล อาร์ ที่พี่เขาโทรมาถามคุณหมี ไม่ใช่เราไม่มี
ใช่ครับ
มีถ่ายแล้วด้วยอย่างคันพื้นเลดอะ
โอ้โห เรียบร้อยเลย ดูจบ
ถ่ายเรียบร้อยเช้าป๋าจากโคราชมาถึงเอาไปเลย แล้วก็ ว่าจะโทรไปขอป๋าผมขอลงได้ไหม
เกรงใจแก
เออ เนี่ยอย่างคันนี้เสร็จเรียบร้อยคันคอกที่เรา จองเมื่อเช้า
ใช่ครับ
เราก็ว่าจะลงจะลงจะลงฝนมันตกมั่งอะไรมั่งพี่ๆก็
จองละ
ไม่ได้ลงก็เลยกลายเป็นไม่มีไป
ดูคัสซีกันดีกว่า
อ่านะครับอ่ะเดี๋ยวดูต่อนะครับพี่ๆโอ้แต่คันนี้สวยนะครับยางเยิงดีด้วยเพลาลอย ใหญ่ดีด้วยนะครับนี่ ใหญ่ดีด้วยนะครับ มา นี่ครับเฮียเติม นี่เดินอยู่นู่น <laughs> นี่ครับเฮียเติมออโต้คาร์นะครับ นี่นะครับเท่าแก่ใหญ่เลยนะครับเท่าแก่ใหญ่เลย ราคามาคุยกับแกได้นะครับเฮียเติมแกใจดี
Okay.
นี่นะครับ นี่กระจกไฟฟ้า
ดูแผง ผมลอย power
โอไล power แอร์เย็นไหมคุณหมี
โอ้โห อย่าบอกว่าแช่เบียร์นะ
โอ้โห
อย่างนี้ต้อง
เย็นนะพี่ๆเพราะฝนมันตกอากาศเย็น
<laughs>
เย็นหรอคุณหมี
เย็นครับ
เย็นเย็นไม่ต้องกลัวพี่ๆแอร์ผมเนี่ยมาตรฐานเลย รอบตัวสวยจริงนะครับพี่คันนี้ รอบตัวสวยจริงครับ ได้เครื่องร้อยยี่สิบซะด้วยนะครับพี่ๆคันนี้ ข้อดีของเขาเลยนะครับ เนี่ยครับ โห เหลืองเดิมเลยนะคุณหมีนะเครื่อง คันนี้จัดว่าเป็นรถที่ สภาพดีนะครับพี่ๆเดี๋ยวมาให้ดูคัสซีนะทางนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่ๆเห็นนะ อ่าเห็นนะครับ โอเค นะครับ นี่นะครับ อ่า สามสอง อ่ะนี่นะครับ
เอา
พอดีแอบกระซิบราคากับคุณหมีนิดนึงคุณหมีจะเปิดสามสาม <laughs> เดี๋ยวผมให้ถูกหน่อยพี่พี่ <laughs> ขอโทษที กระซิบดังไปหน่อยแม่งไมค์ก็อยู่กับคอได้ยินอยู่ดีคุณหมี เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เอ้าดูก่อน นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ โอเคนะพี่พี่
ราคาราคา
อ่า อ่ามา เฮ้ยฝั่งนี้เปิดหน่อยคุณหมีเดี๋ยวดูภายในฝั่งนี้นิดนึง
ไม่ไหวแล้วอยากขายแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวให้ ฮะ
อยากจะขายแล้ว
เอาอยากขายเขาก็พี่ๆเขาบอกก็รอซื้ออยู่เว้ยไม่ลงสักที อ้าวนี่พี่ๆภายใน ครบดีนะคุณหมีนะคันนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วสภาพดีครับ เอามาราคาตรงนี้มาคุณหมีมามามา ผมก็เริ่มหงุดหงิดแล้วพี่ๆก็เริ่มหงุดหงิดแล้ว
สามแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับ
เมื่อกี้คุณบอกจะเอาสามสามมา
ก็ไม่เป็นไรลดให้หมื่นหนึ่งไป
กระซิบเหรอ
ลด ลดให้ลดให้ลดให้
อ่ะเอาไปสามสองห้าโอนมาเนี่ย
อ่าโอนให้
โอนให้จบเลยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะ
โอนให้โอนให้
ทะเบียนสวยซะด้วยนะพี่ๆรวมกันได้เก้าอ่ะถ้าผมมองว่าสวยอ่ะถ้าสองสามสี่เนี่ยเรียบร้อยเลยพี่ๆไม่อยู่แน่ป้ายเนี้ย
<laughs>
<laughs> ผมถอดแล้ว นะครับ
ครับสามแสนสองหมื่นห้าพันบาทโอนให้
นะครับ นี่ครับพี่ๆดูเลยผมกำลังถ่ายก็มีพวกเนี่ยดูเลยเนี่ย
<laughs> เด็กแว้นมาจากไหนก็ไม่รู้
ใช่ครับผมที่อื่นก็มีไม่ไปเอ๊ะมาตรงเนี้ยพี่ๆดูเลยเนี่ยเดี๋ยวผมก็ถ่ายไม่ได้เนี่ย
<laughs>
เนี่ยเด็กแว้นเนี่ยยังเข้ามาขนาดผมมาถ่ายในร่มเลยนะพี่
ก็สนใจก็โทรมาครับผม
ๆเบอร์
เบอร์เดิม
เบอร์อะไร
ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ แปด สอง สี่ ศูนย์ ห้า ครับ
โทรได้เลยนะครับพี่ๆ
โทรคุยราคาโอนมัดจำเรียบร้อย รถเป็นของท่าน
แถมไม่ส่งมา
ถ้าไม่ไกลมาก
เออรอบที่แล้วก็พูดเงี้ยคุณหมีคุณอ่ะพัทลุง
พัทลุงโอ้โหแปดร้อยกว่าโล
โอ้โห วิ่งไปเกือบพันโลแถมไปส่ง <laughs>
มันใช้เวลาหลายวันสองวันนี้
ผมก็อยากจะถ่ายพี่ๆไอ้นี่ไม่ไปพี่ไปไปได้แล้วไป อ่านะครับก็ รายละเอียดคร่าวๆเนี่ยประมาณนี้นะคุณหมีนะ
ใช่ครับ
ก็ เดี๋ยวผมย้ำรายละเอียดให้อีกทีนะรถจดทะเบียนปีสี่แปดถูกไหมคุณหมีกระทะผ่า
สี่แปด
กระบะยาวสามเมตรสามสิบกว้างเมตรแปดนะครับพี่ๆหลังคา
อลูมิเนียม
ลูมิเนียมใหม่เราทำให้ใหม่ อ่าผมไม่ได้ทำหรอกพี่ๆเขาทำมาแต่มันใหม่
<laughs> ลงเล่มเรียบร้อยนะ
อ่าลงเล่มแล้วใช่ไหมคุณหมี
ใช่ครับ
เขาทำมาแต่มันใหม่มากเลยพี่ๆผมก็อุตส่าห์จะให้คุณหมีบอกว่าเราทำใหม่ให้ลูกค้าเลยคุณหมีก็ไม่พูดอีก
ว้าว
นะครับอ่ะก็ราคาสามสองห้า
ใช่ครับ
โอนให้
โอนให้
ขับส่งให้
ขับส่งให้
ถ้าไม่ไกล
ถ้าไม่ไกลมาก เพราะว่าคนขับ
เออถ้าไกลก็เออ
คนขับตอนนี้เราหา เราหาลำบาก
ถ้าไกลก็ขอค่าใช้จ่ายหน่อยนะมันมันคุยกันตรงๆครับพี่ๆมันผมไม่ได้จะเอากำไรจากการขับส่งแต่ว่า
<laughs> ใช่ครับค่าใช้จ่ายเขาหน่อย <laughs>
<laughs> พัทลุงเนี่ยสามวัน
ใช่
นอนโรงแรม
ใช่ ค่าใช้จ่ายไงมีค่าใช้จ่าย
คือมันก็ขับไม่ไหวนะคุณหมีฝนตกตลอดทางก็อย่างว่าแล้วคันนั้นรู้สึกจะมีคอมแอร์มันเสีย
ครับ กับหม้อนะใช่แล้วก็เปลี่ยนให้
เราก็ต้องเปลี่ยนนะ ทั้งๆที่เราขายตามสภาพด้วยนะแต่คือมันอยู่ในความรับผิดชอบของเราไง
ใช่ครับ ยังไม่ถึงมือลูกค้าเราก็ทำให้
หมดไปเจ็ดพัน
<laughs>
ก็ทำไงครับพี่ๆคือ มันก็อย่างว่านะ
ก็ไม่เป็นไรบริการไป
เออพูดลำบากครับพูดลำบาก
แล้วก็บริการลูกค้าไป
อันเนี้ยครับที่พี่ๆบอกว่าบางทีอาจจ่ายกับผมอาจจะแพงกว่าซื้อ พ่อค้าที่แบบเขาเรียกไงไม่ไม่มีหน้าร้านแล้วกันนะเราพูดว่าที่ซื้อขายซื้อคันขายคันหรือว่าซื้อกับชาวบ้านโดยตรงแล้วกันเอางี้
ใช่ครับ
กล้าพี่ๆอาจจะจ่ายถูกกว่าแต่เนี่ยครับ ไอการแพงเนี่ย หรือว่าขายราคาสูงกว่าเขาเนี่ยมันมีเหตุมีผลแบบนี้คุณหมี
ใช่ครับ
หนึ่งเรื่องการโอนเราวางมัดจำมาเนี่ยสี่ห้าหมื่นผมโอนให้เลยนะ
ใช่โอนให้เลย
ขับไปถึงบ้านนี่ไม่ใช่ว่ารอเล่มที่ผมนะไม่ต้องมานั่งลุ้นโอนได้ไม่ได้ถึงบ้านปุ๊บเล่มชื่อพี่ปรับน้ำหนักเรียบร้อย
รถพร้อมเล่มพร้อม
รถมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเพราะพี่ๆบางคนซื้อไป ได้แต่กระบะพอบอกจะให้จดคอกไม่ได้แล้วของผมได้นะครับแต่ต้องพี่ต้องแจ้งผมเลยนะ
แจ้งทีเดียว
ค่าตรวจค่อนข้างแพงนะพี่ๆผมบอกอย่างนี้นะอย่างเงี้ยหลังคาเนี่ยลงเล่มเรียบร้อย
ครับ
ตรงรุ่นแน่นอนถูกต้องตามสภาพที่รถที่ควรจะเป็นถูกไหมคุณหมี
ครับ
เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะราคาในอินเทอร์เน็ตมันหาได้คุณหมีถูกแพงมันมี แต่ผมก็มีเหตุผลของผม ต้นทุนเรามีความรับผิดชอบบริการหลังการขายเรา รับประกันว่าเอาเถอะนะ หมื่นสองหมื่นไม่ทำให้ปวดหัว
ใช่ครับ
เฮ้พี่มาเช้ามาซื้อ ห้าสิบห้าห้าสิบหกเขาก็เห็น แต่เจอสี่หมื่นโลเขาบอกโอ้โหน้องหกสิบสองซื้อเลย
ไม่เคยเจอ
มันไม่ต้องซีเรียสแล้ว เราซื้อกับเราอะวางมัดจำห้าหมื่นเดี๋ยวโอนเสร็จก่อนค่อยมารับรถอย่างเงี้ย สบายใจทำคอกเอ้าได้มีพาไปทำอีก มีอู่เราบริการหมดก็เนี่ยครับ ก็ฝากเป็นตัวเลือกนะครับพี่ๆ ถูกแพงชอบที่ไหนไม่ว่ากันนะครับ
ใช่ฮะ
นะครับผมก็พยายามทำให้ดูมีสาระให้ดูมี จุดดู ให้นะครับ ก็ เงินเป็นของพี่นะครับแต่ถ้ารถดีมาที่ผมนะ <laughs> อ่านะครับ
โทรมา เบอร์เดิม
อ่ายังไงก็ฝากเพจฝากช่องไว้หน่อย
ครับผมเพจเติมมอเตอร์คาร์แล้วก็ช่องรถบรรทุกสี่ล้อสวยๆครับ
นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรสาระความรู้มาเรื่อยๆนะคุณหมีแต่ช่วงนี้ ตรงๆเลยครับพี่ๆคิดไม่ออกว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพราะแรกๆเราทำไปเยอะนะคุณหมี รีบไปหน่อยหมดมุกเลย แรกๆมีคุณช่วยผมบอกไงเดี๋ยวผมไม่รู้นะคุณหมีมันทำไม่ถูกแล้ว
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมี
นะครับพี่ๆและช่วงนี้คลิปก็อาจจะห่างๆหน่อยนะ มาเช้านี้ก็มีป๋าดู YouTube มาก็ขอบคุณมากนะครับที่ที่เข้ามาดูรถ
มา
ซื้อไปขนต้นไม้อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรป๋าลองไปตัดใจดูนะครับเจ้าคันนี้ก็ได้นะ อ่าเจ้าคันนี้ก็ได้เนี่ยเจ้าคันนี้ก็ได้นะครับเพราะป๋าก็หาประมาณ
ได้เลยมีหลังคาพอดีเลย
สองแสนกว่าบาทตอนนี้รถเราไม่มี มีรถเก็บงานแล้วก็จะประมาณเลขสามประมาณนี้
ครับ
นะครับป๋าลองดูนะครับยังไงก็ขอบคุณมากที่แวะมา
ครับแวะมาแวะมาหากัน
แวะมาหาคุณหมีอ่ะไม่ค่อยมาหาผมแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวต่อไปให้เบอร์คุณหมีแล้วพี่ๆโทรมาเลยครับตีหนึ่งถึงตีสี่
นอนแล้วครับตอนนั้น
<laughs> อ่ะโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรพูดเยอะนิดนึงเพราะว่า อั้นอั้นอั้น ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำนานอั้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 น อ่ะโอเคถ้าพี่ๆสนใจคันนี้โอนมัดจำได้เลยครับรถไม่มีอะไรนะครับซื้อขายสบายใจครับซื้อขายกับผมไม่ต้องกลัว
ก็
นะครับอ่ะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ
ครับ
ที่ติดตามรับชมคลิปเรานะนี่นะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ